ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบ
สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้ก็มาพบกับคุณครูสายอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย เมื่อวานครูแหม่มสอนเรื่องอะไรไป ใช่เรื่องพระมหากษัตริย์ไหมคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้ครูสายก็จะมาสอนหน่วยรักเมืองไทยนะคะ เรื่องประเพณีสี่ภาคค่ะ คุณครูก็อยากจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ว่าประเทศไทยของเรานั้นมีทั้งหมดกี่ภาคและมีภาคไหนบ้างนะคะ ค่ะ มีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออกนะคะ คุณครูก็อยากจะพาเด็กไปดูประเพณีของแต่ละภาคค่ะ ว่ามีความแตกต่างและเหมือนกันอย่างไร ไปฟังประเพณีกันเลย
ประเพณีไหลเรือไฟ ของชาวอีสาน ภาษาถิ่นเรียกว่า เฮือไฟ จัดขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาแม่น้ำโขงและพญานาค ประเพณีผีตาโขน เป็นประเพณีที่ชาวด่านซ้าย จังหวัดเลย ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ผู้ที่สวมบทบาทเป็นผีตาโขนนั้น จะต้องสวมหน้ากากที่น่าเกลียดน่ากลัว ซึ่งทำมาจากหวดนึ่งข้าวเหนียว แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสดใส ออกเดินร่วมขบวนไปกับขบวนแห่งานบุญหลวง ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสาน โดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสานเรื่อง พญาคันคาก และเรื่องผาแดงนางไอ่ ซึ่งในนิทานพื้นบ้านดังกล่าว ได้กล่าวถึงการที่ชาวบ้านได้จัดงานบุญบั้งไฟขึ้น เพื่อเป็นการบูชาพญาแถน ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าพระยาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ประเพณีแห่เทียนพรรษา จะจัดขึ้นก่อนถึงวันเข้าพรรษา วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี พุทธศาสนิกชนชาวไทยจะถือโอกาสเข้าวัดทำบุญถวายเทียนพรรษาตามวัดวาอารามต่างๆ ประเพณียี่เป็ง เป็นประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนาที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน โดยในปัจจุบันประเพณียี่เป็งยังคงเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดและจัดขึ้นในช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปี ประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ พระธาตุช่อแฮ เป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งของจังหวัดแพร่ ประเพณีปอยแก้ว หรือ ปอยน้อย คือ ประเพณีบวชเณรของเด็กในภาคเหนือ ซึ่งจะกระทำในช่วงเดือนห้าถึงแปดเหนือ คือ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม ประเพณีตานตุง การทำถวายเป็นพระบูชา ชาวล้านนาถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ประเพณีชักพระ หรือ ลากพระ เป็นประเพณีของชาวภาคใต้ โดยจะปฏิบัติกันในช่วงออกพรรษา วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด
ประเพณี
แข่งขันตีโพน จะเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิบจนถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จัดควบคู่ไปกับประเพณีลากพระในวันออกพรรษา การแข่งขันว่าวประเพณี จังหวัดสตูล เริ่มมีวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยคณะครูอาจารย์โรงเรียนสตูลวิทยา และชาวบ้านตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ริเริ่มจัดการแข่งขันเนื่องจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือลมว่าวกำลังพัดย่านท้องที่สนามบิน และในจังหวัดภาคใต้ เหมาะแก่การเล่นว่าว ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นเมืองที่มีการลงทุนน้อย เล่นง่าย และเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ คือ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นโอบฐานเจดีย์พระบรมธาตุเมืองนคร จังหวัดนครศรีธรรมราช ประเพณีตักบาตรพระร้อย คือ การทำบุญตักบาตรประจำปีของวัดไทยเจริญ จังหวัดนนทบุรี ครั้งเมื่อสมัยโบราณกาล วัดไทยเจริญยังไม่มีพระพุทธรูป เจ้าอาวาสจึงได้บอกบุญให้ชาวบ้านนำทองเหลืองมาบริจาคเพื่อหลอมเป็นองค์พระ เมื่อได้แผ่นทองเหลืองแล้วก็นิมนต์เกจิอาจารย์จำนวน หนึ่งร้อยแปด รูป สวดปลุกเสกและจารึกอักขระอาคมลงในแผ่นทองเหลือง แล้วจึงนำแผ่นทองเหลืองนั้นมาหลอมเป็นองค์พระ และได้ตั้งชื่อว่า พระพุทธอาคม ประเพณีรับบัว เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดขึ้นทุกวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ จะตรงแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พระสงฆ์หลายร้อยรูป พร้อมเพรียงเดินลงจากยอดเขาสะแกกรัง สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น เป็นสายยาวท่ามกลางฉากหลังคือบันไดที่อยู่ระหว่างกลางภูเขา ตัดกับขอบฟ้าสีคราม ดูเสมือนหนึ่งพระสงฆ์กำลังลงมาจากยอดเขาดาวดึงส์ ประเพณีตักบาตรดอกไม้ เป็นประเพณีที่น้อมนมัสการรอยพระพุทธบาท จัดขึ้นเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา และตลอดช่วงเช้าและช่วงบ่าย พระสงฆ์หลายร้อยรูปบิณฑบาตเหล่าดอกเข้าพรรษา สีเหลือง เขียว ขาว และน้ำเงินม่วง ซึ่งจะเบ่งบานในช่วงเข้าพรรษา ที่พระพุทธศาสนิกชนหลายหมื่นแสนต่างพร้อมใจกันนำมาถวายศรัทธาอันแรงกล้าเรื่อยมาจวบจนปัจจุบัน
ค่ะหลังจากที่เด็กฟังหลังจากที่เด็กดูวิดีโอประเพณีของแต่ละภาคผ่านไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กดูว่าวิดีโอของแต่ละภาคมีความแตกต่างกันอย่างไร และคุณครูก็อยากให้เด็กนั้นสืบทอดประเพณีของภาคเราต่อไป เพื่อไม่ให้เสื่อมหายไปจากประเทศไทยนะคะ ก่อนที่เราจากกันไปนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กสวมแมสและล้างมือจากเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งเพื่อห่างไกลจากโควิดค่ะ และวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ